สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้เรายังอยู่ที่กบินทร์บุรีนะครับผม วันนี้เตรียมจะส่งมอบแท้งน้ำหอสูงให้ลูกค้าแล้วนะครับผมเป็นชุดเซ็ตแท้งน้ำหอถังคู่นะครับผม ขนาด 3,000 ลิตร 2 ใบนะครับรวมเป็น 6,000 ลิตรนะครับผม <coughs> ตัวนี้ความสูงจากพื้นถึงก้นถังนะครับ จะอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ ความสูงจากพื้นถึงหลังคาจะอยู่ที่8เมตร50นะครับผม <coughs> ถังจะเป็นถัง 3,000 ลิตรนะครับ ถังใหญ่มากนะครับผมเต็มเลยนะครับ แรงกดน้ำจะค่อนข้างได้สูงนะครับ ตัวนี้โครงสร้างของเราจะถักเหล็กถึง2ชั้นนะครับลูกค้าถ้าเกิดไปดูด้านล่างนะเห็นไหมจะมีเหล็กถักอยู่ด้านล่างด้วย แข็งแรงทนทานเลยนะครับ นะครับ ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเตรียมเก็บของแล้วนะครับผมเราจะ ส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับเซตนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ชุดนี้นะครับแทงน้ำหอสูง อันนี้จะเป็นชุดโซลาร์เซลล์ของลูกค้าลูกค้าติดไว้แล้วนะครับผมแต่ว่าให้เราเดินขึ้นหอสูงให้ แล้วก็ใส่ลูกลอยให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ ตัวแทงน้ำชุดนี้นะครับ ลูกค้าก็จะใช้สำหรับเป็น โมเดลโคกหนองนาของลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ดูทางพื้นที่น่าประมาณสัก 20 ไร่ได้ไหมครับตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นโคกหนองนาอันนี้เป็นบ่อเป็นสระนะครับ สเต็ปนะครับ จะปลูกต้นไม้นะครับผม นะครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ อันนี้จะพื้นที่ตรงนี้มันจะค่อนข้างแปลกนะมันเป็นกรวดนะครับ มันจะไม่ค่อยเก็บน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น น้ำจะค่อนข้าง ใช้เปลืองหน่อยนะครับ พื้นที่จะค่อนข้างจะแห้งเร็วจะซึมเร็วเพราะฉะนั้นต้องใช้แท้งน้ำนะครับ บ่อยแล้วเป็นน้ำหยดเข้าหาต้นไม้ ตรงนั้นจะดีกว่าครับผม ลูกค้าก็เลยให้เรา ทำแท้งน้ำให้นะครับผม แล้วก็บริการให้ลูกค้าเลยนะครับผม ครับสวยงามแข็งแรงเลยนะครับผม ของเราเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับ แป๊บน้ำทนทานแข็งแรงแน่นอนครับผมไม่มีสนิมแน่ครับผม เพราะว่าโครงสร้างเราเคลือบกาวไนท์อีกชั้นนะครับ ผมตัวสีเราสีเคลือบกาวไนท์หนึ่งชั้นเลยนะครับให้ลูกค้า เพราะนั้นการใช้งานยาวนานแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ ผมตัว เสานะครับ ให้ลูกค้าดูตัวเสาตัวฐานล่างนะครับ เรามีฐานจรวดยึด ทั้งสี่ขานะครับ ผมเป็นแท่นขึ้นมาลอยเลยนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ นี่ครับตัวเสาใหญ่มากครับผม3 นิ้วเลยนะครับ ตัวเสาแข็งแรงเลยนะครับ โครงสร้างเหล็กถักเราถักให้ สวยงามเลยนะครับ มาตรฐานของเราเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะได้งานไม่ดีนะครับ ไม่ได้งานไม่ได้คุณภาพ ดีแน่นอนครับผม โครงสร้างด้านบน แข็งแรงทนทานนะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้แท้งน้ำสวยๆอยากได้แข็งแรงแบบนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ผมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ขอบคุณครับ